เราอยู่ใต้น้ำ รอจนปวดขี้
อ๋อเหรอ
เออ
ปาล์มยังอยู่ไหนคนละที
เดี๋ยวกำลังเข้า
เออ
อยู่ทีมสีอะไร
สีฟ้า
ได้ ถ้าเกิดคนมันเยอะกว่าต้องอยู่ทีมสีแดงโอ้ยโอ้ย
กรุณาเบาเสียงด้วยนะคะ
โอ้ยดังดัง
โย เรหวัดดีกล้องหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลดเสียงในเกมก่อน
โอเค
โอ้ปิดเสียงเกมเลยทีเดียว
เออ
ดังเกินไป ลาลา
เอิ่ม
ทำอะไรดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่าแป๊บ ได้รับ item ใหม่
อืม
โอ้โห โอ้ โอ้
เอ้า
ใจเย็นนะเพื่อน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่ข้างในกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เออเราก็ได้
เนี่ย
item ใหม่เหมือนกันอะ
เราได้นี่มา flare gun
เราได้กระบองใหม่
ไหนไหน
เนี่ยกระบองมันเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอบอลเนี่ย
อ๋อ กดคลิกขวาดินั่นไงเยี่ยมไปเลย
เอ้ยแล้วไงต่อบอลหมดแล้ว
ไปกันเถอะ ออกออกออก
อ่ะไป
ไปสู้รบกัน
เร็ว
เอา
เราไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันก็วนหากันแหละเออ
เออ
โอ้ยความควายไปเร็ว
เดี๋ยวเราจะตามคุณปาล์มไปนะฮะ
เดี๋ยวผมจะตายโดยที่ไม่รู้ตัวครับ
โชคดีแล้วกัน ไปไปถ้าเขาไปพาตายเดี๋ยวมีหลังไม้นะ
<laughs> โอ้ย
อ้าวอ้า
เอ๊ะเป็นไงล่ะฆ่าได้ด้วยไม่ตายเป็นไง
เออ ปาล์มแกพาเขามาตาย
โอ้โดนยิง สมน้ำหน้าโอ้ตาย
อืมนั่นแหละ
เอา
สมน้ำหน้า
ไม่ ไม่มีทาง
อืม
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ลุง
คุณปาล์มไปไหนแล้วอะ
ตาย
เออ
เกิดแล้วแหมมีเพื่อน
เร็ว
เราจะทำการ
ไปเล่นเบสบอลกันเถอะ ไปหาใจแอน
เบสบอลเหรอ เอามันก็ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ยเออ
เด็ก
เออ
นายอยู่ไหน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้ว อู้อ้ว สะดุดคีโมตาย
เออนี่ใครอะ
สะดุดสะเก็ดไฟไม่
โอ้ย
วิ่งออกมาจากฐานก็โดนเผาเลยเวรกรรม
เอาปาล์มตีพวกตัวเองลืม
อ้า ไปแล้ว
เออ
<laughs> เอาวิ่งออกมาจากฐาน
ปาล์มมาให้เร็วกว่านี้
เดี๋ยววิ่งกลับมาหาแล้วกัน
ไม่ต้องแล้ว
ยืนรอ
โอเค ท่าดีดี มาแล้วไหนคะปาล์ม ไหนวะโอ้โห
ไม่ดี เขาไม่ดิกหน่อย
ไหนวะยังไงอ่ะ
ไม่ดิกอ่ะเขาไม่ดิกหน่อย
แน่อุ้ย โดนหัวกำ
เออเขาไม่ดิกหน่อย
คืออะไรอะงง
ก็ ตัวเนี้ย เนี่ย
อ๋อเหรอ ทำไปบอกไม่รู้แล้วเนี่ย
เป็นกรรม
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ ฮิวเออนั่นแหละ ไปได้แล้วได้เวลาบุก
ไปรีบเดี๋ยว พอเรามีเชือดเอ๊
ยังไม่ตายใช่ไหม
ยัง
ดูถูกมาก
เดี๋ยว
เฮ้ย เราต้องขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้น
อ๋อ หายไปไหนหมดวะ
นู่นอยู่นู่นข้างในห้อง
เอา เราจะไม่เข้าข้างในเราจะยืนอยู่ตรงนี้ เราคือแลมโบ้โอ้ยโดนยิง
ปามี่
ยิงจากไหนวะ
โอ้
เห็นละจากไหน
ปามี่
แอบเป็นไงล่ะ
นายดูถูกเราจะเป็นจริงอะ
ได้คิวด้วย
นายดูถูกเราจะเป็นจริงเลยอะ
โอ้อ้ว ทำไมนายไม่ช่วยเรา
แคปหน้าจอทันด้วยวะ
โดน headshot พอดีเลย
ไหนปามี่
กำลังเกิด รอสักครู่นะเพื่อน
เดี๋ยว เราแกะสลักรอนะ
ทีนี้เราจะมาเป็น spy เพื่อความเนียนกันนะ
อ๋อเหรอ
เนียนเนียน เนียนหรือเปล่า
เนียนแล้วก็เนียน ปามี่เป็นตัวอะไร
ดูหน้าผมเป็นตัวอะไร
ขอเป็น spy ด้วย
ไปเราจะทำการวิ่งออก และหายตัวไป
มันจะเนียนไหมเนี่ย
ไปช็อตปืนมันโอเคไหม
มันจะเนียนไหมเนี่ย spy สองตัว
โอ้โหวิ่งไปก่อนเลยผมให้โอกาสคุณเลยครับไปก่อนเลย
เออ จะ
ตายยังครับ
เดี๋ยวเหอะ
<laughs> คำถามแสนดูถูก
โอ้ย ปาล์มเขาเล่นน้ำรอ เย
เย่ชนะ
้ชนะ
โอ้เป็นไงเป็นไงชนะโอ้โห
เป็นไงล่ะเราช่วยทีมไหม
มาวิ่งเล่นเฉยๆเนี่ยโอ้โห
เยี่ยมไปเลย
แหมฆ่าคนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นสิ ฆ่าได้กี่ตัวเนี่ยสี่เหรอ อุ้ยสี่ตัวเลย
นายอยู่ไหน
หลังนายปะ ฮะจะไม่ผิดปาล์มเป็น spy
เดี๋ยวนะ
ปามี่เป็นอะไร spy แล้วนี่ใคร
เราหานายไม่เจอ
ปาล์มกลับไปที่เกิดเร็ว
ทำไมอ่ะ
เปล่า
ทำไมต้องกลับด้วยโอ้โห
จะหลอกเล่นของ
เราวิ่งกลับมาจุดเกิดแล้ว
เออ ไม่เป็นไร
ตาย
แล้วกลับที่เกิดแบบ original
ทำไมกลับเร็วจังวะ ยังเร็วกว่าเยอะเลย
หัวปิวมากำ ใคร
เนียน เนียนเนียนอุ๊ย
ไปไหนละ อือหือไม่เนียนนะคะ
อ้าวไม่อย่าทำอะไรฉัน
นี่ ถ้าอยากจะช่วยทีมแล้วก็นะออกมาข้างนอก เฮ้ย
ออกไปทำอะไรอ่ะ
ไปฆ่าตัวตาย
ดู ดูนี่ให้ดีๆนะ
เออ
นี่คือท่าเลือกของฉัน ท่าเลือกตัว
เออ วัด
น่าเกรงขามมาก อ้าวตัวอะไรดีวะ
อืม โอ้
ได้เวลาแล้วออกโรงกัน
อืมข้าจะเป็น
อืม แต่ผมว่าไม่น่าจะออกโรงน่าจะเป็นเข้าโรงมากกว่า
ใช่ฮะ
<laughs> ไปเร็ว เข้าโรงกัน
โอ้ยทำไมเดินอืดจังวะไอ้อ้วนเนี่ย
เฮฟวี่มันช้าเราเลือกทำไม
เท่ดี เดี๋ยวจะได้กินแซนด์วิช เออ เดี๋ยวเอาใหม่ เฮ้ยเออเออเออ
ตายตาย
เออ
<laughs> เย้ ดูเราสิเพื่อน
อย่ามาแย่นะ
คลิกดูที่ตัวเรา
สู้ๆนะ ขอให้ตายไวๆ
ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราจะไม่โดนทำอะไรทั้งสิ้น
จริงเหรอ
อืม
น่าเชื่อถือ ไม่เนียนหรอกนะแกเอ้ย
<laughs> เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าเนียน
โอ้ย
โอ้เนียนเนียน
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้
ขึ้นยากนิดนึง
โอ้โห มามี่เราต้องลงน้ำไหม
ลงดิเฮ้ย
เย้
ขึ้นมาเก็บเลือดเออ
แต่ achievement ด้วย
คงไม่ทัน <laughs> เอ้ยเราอยู่ตรงนี้เพื่อน
เรากำลังมองนายอยู่
เอ้ยเราเจอเจ้าตัวว่ะชิบหายแล้ว
ตัว
ปลอมคนที่เราปลอมตัวอยู่อะ
อือฮึ
ชิบหายแล้วอื้อ
ด็อกเตอร์
ไม่เด็กเอื้อ
สม
ตายเลยทีเดียว
เดี๋ยวบอกไม่ตายไงได้ต่อย
โดนตีรอบเดียวตายเลย ไม่ เฮ้ยนั่นมัน medic นี่ว่ะ
ปาล์มเกิดยัง
ยังเกิดแล้ว
เกิดแล้วข้างหลัง <laughs> เจอพอดี
มา ได้เวลาแล้ว
ไปรีบๆไม่มีเวลา
เฮ้ยเราเจอศัตรูแล้ว
โอ้
อยู่ไหนวะ อยู่นี่ไงอ๋อ
ฆ่ามันแล้วมาอะไรตรงเขานี่
เอ
เฮ้ยได้ฆ่าด้วยว่ะ
เฮ้ย
มามี่ระวังสไน
อ๋อ
หัวนายไง
ยังหิวอยู่ใช่ไหม
ไหนแล้ว
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย เขาว่าเพื่อนยังมีอยู่ไหม
เลยเหรอ มีเฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยแพ้
ไปฮิวไปฮิวมัน ฮิวมันเร็ว ฮิวสเกลซะ เย่อ๋อ
มามี่เรา
ใครเผาตู้
<laughs> เราขอโชยนะ
ใครเผา อ้ว
เราขอโชยนะ
โดนเผาบวกโดนยิงไม่
ผมโดนเผาบวกโดนเฮดไง สอง
เราจะยืนจุดเดิมที่เราไม่เคยตาย ยกเว้นเมื่อกี้เจอเจ้าตัว
ห่วย
<laughs>
ปาล์มไปหาหมอกันเราจะยิงยาให้นายตรงเนี้ย
ได้เราจะเป็นหมอให้นาย
เอากำ
ดูหน้าด้วย หมอจริงๆนะเฮ้ยอย่าหิวเปิดสปายอย่าหิวให้กันดิ
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> นายไม่เนียนแล้วละแต่เราเนียน
แบมือชนะว่าเป็นไง
ไปแล้วหนีด้วยความเนียน
อุ้ยยังไม่ตายเลย
อุ๊ยจุ๊บ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอ้ย
หนีได้ด้วยความเนียน
ฮันนอง
ทันนออะไร
เออ เดี๋ยว <laughs> ยังไม่จบใช่ไหม
คุณ
ยังไม่จบใช่ไหม
เฮ้ยเราจะใช้วิชาเนียนกันต่อ น่าสนใจไปยืนตรงนั้นเป็นเพื่อนกันไหม
ส่วนไหนเหรอเรา ขึ้นสวรรค์ไปแล้วแหละ
ฮะตายละ เร็วจังวะ ยังไม่ทันเริ่มเก็บอุ้ย เจอพอดีโอ้ตายเลย
เอ้ยนี่ใครนี่เรานี่เนี่ย
ไม่ ไม่จริง
เออ นี่ใคร นี่ใคร
ลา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 
อามี่มันทีพีได้ไหม
อะทีวีเหรอ เบอร์ไปละ ไม่ได้
ได้ก็ดี
เราเห็นนายแล้วเรากำลังวิ่งตาม
เฮ้ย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 เอ้ยมันข้างเราอะลืมไปนึกว่า
นายกำลังโดน spy ไล่แทง
สงสัยอยู่ทำไมมีคนชื่อเหมือนเรา
อู้ spy ตายแล้วอ้า
สงสัยอยู่ทำไมมีคนชื่อเหมือนเรา
ไม่
สปาย
อียอ โย มันไปแล้ว
อามี่หาย
เราไม่ได้หายไปไหน
อยู่ไหน
อ้วโดนเผาตายแล้ว
เออ
เราหายไปในลุง ไม่
อ่ะ ตามมี่หาย
แน่ นายจะวิ่งเหรอ วิ่งหนีใช่ไหมไป
เออใช่
วิ่งดูแมปกันตาลาลาลา
Let it go
ลาเราจะวิ่งดูแมปกัน โดยที่ไม่ถูกยิง
เราจะช่วยทีมดีไหมเนี่ยเออ
<laughs> เอ้ยหนีเออรอด
ช่วยมีการถ้าช่วยมีการเป็นไปนะ
อ้ว ผมนี่ตายกลางอากาศเลยครับ
คุณไม่ต้องมาหวังว่าผมจะรอดหรอก
เพื่อน นัด
ฮะ
เปล่าเปล่าพ่อถามว่าเล่นกับใคร
อืมสวัสดีครับพ่อ
<laughs> เป็นไงล่ะโหดใช่ไหม
ไม่
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
Nope เอ้ยโอ้โหมันไม่เห็นอีก อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพวกมันแล้วมันไม่เห็นเออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นโล
ลาก่อนนะเพื่อนเราจะวิ่งไปอย่างไม่ถูกยิง คอยติดตามดูเราด้วยล่ะ
โอเค เราจะไม่วิ่ง
แหมฆ่าคนได้ด้วยเป็นไง
เราจะไม่วิ่งฮะ เราจะ อะไรดีอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตอบกลับว่าสวัสดีครับเลย
อืมใช่เอื้อตายเลยโอ้โห โดนตีไม้ตียุง
เออจะเออ โยด็อกเตอร์
จงวิ่งไปด้วยจิตวิญญาณ
ด็อกเตอร์
นายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เฮฟ ตายหรือยังเกือบตายแล้วเมื่อเห็นเมื่อกี้แวบ
12 13 11 9 7 5 3 2 1 0
ๆลาก่อนลูก <laughs> อู้อู้ ใครไล่เผา
น่าส่งเออ นี่ไงปามี่ <laughs> แล้ววิ่งวนอะไรอยู่หน้าประตูอะ
ยิงสปาย คือใกล้ตายแล้วเอื้อ
เดี๋ยวนะไอ้ฮือฮือเนี่ยกี้อะไร โอ้ย อะไรติดคอเนี่ย
เราจะเป็น ตัวไพโลแต่ว่าอยู่ในน้ำนะ ใช้ไฟแต่อยู่ในน้ำ เราจะไม่ก่ออันตรายต่อใครทั้งสิ้น
แล้วเราก็ตายลง
และเราจะตายอย่างสงบ วงเล็บขาดอากาศหายใจตาย
อืม โอ้โห มันคงจะมีฟองให้แกแหละ
เดี๋ยวเลือดลดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกแล้วกัน เลือดลดแล้วเอื้อ ก็จะขาดหายใจตาย 43 133
โอ้ยกำลังจะไปช่วย
128
แล้วเราก็
เรากำลังจะจมน้ำตาย
เออ
ลงมาหาเราในน้ำก่อนหน่อยสิก่อนที่เราจะตาย
เราตายแล้ว
<laughs>
<laughs>
เอื้อเอื้อขึ้นไปเอาออกซิเจน ปุ๊บ เจอพวกมันอีกแล้ว เราก็เกือบตายอ้วกตายเลย
อืม ปามีมาหา
ไม่ได้จมน้ำตายแต่โดนระเบิดตาย
เออดีดี ปามีมาหาเราหน่อยจะจบ
สนใจไปดำน้ำอย่างสงบไหมเพื่อน
เอ้า
โดยเราจะใช้สปาย
เย้วันนี้จบคลิปเท่านี้ละกันเนาะบ๊ายบาย แบแบแบไม่มีอะไรเลย